เออให้น้องโลด สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามากินก๋วยจั๊บของเรามื้อนี้ต้มก๋วยจั๊บจะอากาศ หนาวหนาวเย็นเย็นแน่จักหน่อยได้อจ้ะนะทำเองนะหมูหันหมูหันก็ได้ จ้ะต้มเรียบร้อย เอา ใส่โครงไก่ใส่เลือดใส่หมูยอนะจ้าห่างหายไปนานพี่น้องจ๋า
เอาของเขาเลย
เอาคงจะคงอยู่ใส่ละ ห่างหายไปนานไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวใส่พริกเจียว
สามเดือน
พริกเจียว กระเทียม เจียวเข้าไปพี่น้องจ๋าสนิงใส่น้ำส้มใส่หยังเรียบร้อยแล้ว พริกไทยหมดบ่ นี่พริกไทยหน่อยนึง
เบิด เบิดแล้ว
นี่ก็ได้แล้วลูก โอเค
มันเบิดแล้ว
กินห่อนๆพี่น้อง อากาศเย็นๆหนาวแล้วลมว่อยๆ
ไม่หนาว
เสียงดังแน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อข้างบ้านเพิ่นล้างถ้วย มาจ้ะมากินนำกัน ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บญวน ขวนตรวจตรวจโครงไก่เป็นตัวเลยนะคะหมูหันก็ได้ <laughs> หมูหันกินอยู่ข้างหลัง มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะคะวันนี้สวัสดีเด้อจ้ะเด้อสวัสดีใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าใส่เลือดใส่หมูยอใส่โครงไก่ หม้อของเราก็นั่งตั้งอยู่ข้างนอกเอ้ยตั้งอยู่ข้างหลังสนิงนี่ อืม ไม่นัว ใส่น้ำตาลน้ำปลาไปหน่อย โอ้ย เค็มเค็มเค็ม โอเค น้ำส้มหน่อยสิ กินเปรี้ยวหวานเค็ม ว่าปรุงเลยเด้ โอเค เอาเฮีย โอ้ยเฮียเฮียพี่น้องเฮียเฮียเฮีย โอ้ยเสียงดังเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า จะจับร้อนๆ สบายดีกันทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ตักหล่นไหล อืม ชื่นใจ อ้าวเส้นบ่ค่อยเหนียวว่ะ หมูยออุบล ก่อนเลือด อืม สดหอนๆมีแห้งพี่น้องลมว่อยๆโอ้ย ข้างบ้านด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ คุยกันบ่ได้เถียงกันนะคุยกัน อะไรอะลูกหนูก็กินของหนูมันห่อนบ่ อืม ของหนูก็โครงไก่เอาที่หลักกินที่ละลูก อืม
ไม่ไงของหนู
หมูหันก็อยากกินยังบอกพี่น้องหมูหันกินหมูหันก็อยากกินน้ำกินเอิ้นแม่ไปบีให้ตอนใหญ่บ่กล้ากินบ่ต้มเองอยากกินรสใดเฮาก็ได้กินพี่น้องจ๋าอืมมาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันเส้นบ่ดีว่ะมื้อนี้ใส่ผักตามใจชอบที่แรกว่าสิเฮ็ดราดหน้ากินเปลี่ยนใจกินก๋วยจั๊บดีกว่าเจียวเองคีบตะเกียบเป็นบ่ละหนิงนี่คือคูลูคูลูอยู่มุนติวๆอยู่ว่ะดีสิตาอืมเอิ้นไปให้แม่แกะโครงไก่ให้หมูหันนี่ก็ต้มโครงไก่เพิ่นจ้ะพี่น้องลูกชายก็ไปละแม่ก็กินละบ้านเฮาหนาวเด้อพี่น้องจ้ะลมว้อยว้อยผักหอมสิบบาทเสียงดังนี่เด้อจ้ะพี่น้องรถเพิ่นกำลังเข้ามาบ้านปึ้งลมพัดสังกะสีข้างเฮือนปึ้งปังปึ้งปังอยู่ลมแรงมากสามสี่มื้อมันบ่ได้ลงคลิปเพิ่งบ่ได้ไปหาหมู่เพิ่งเลยพี่น้อง ยากหลายเวียกหลาย คิดฮอดคิดถึงคือเก่าน่ะจ้ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อลมหนาวมาแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า อืม โครงไก่ เปื่อยๆ เอาไว้แทะทีหลัง เหงื่อแตกเลยบัดนี้ กินแล้วก็จะอาบน้ำ ห่มผ้านอนนะพี่น้องเอ้ย หนาวเสียงลม ถ้ารุ่นผู้ใดสิได้เป็น อบต.พี่น้องมื้อนี้เลือกตั้ง อื่นเช้าก็ฮู้แล้ว โอ้ดีตาก่อน หมูหันกินไปละ หมูหันกินเก่งกว่าแม่อีกเว้ยเฮ้ย หมูหันกินเก่งกว่าแม่อีก มากินก่อนเลือดพี่น้อง อืมคือเปิดค่ะ ป้า เจอบางอย่างกินจนเบิด แสดงว่าหิวได้นี่ มันนี่กินข้าวเจ้าน้อยเดียว อืม มาเลยพี่น้อง กินบ่เอิ่นไผอีดีจ้ะ ต้มง่ายๆต้มน้ำซุปเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะใส่เส้นเส้นสุกก็ยกขึ้นมาได้กินเลย หมูยอเมืองอุบลอร่อยนะคะก๋วยจั๊บเมืองอุบล ผู้ใดผ่านมาแวะชิมได้จ้ะ สิไปเรียน คีบตะเขียบใหม่อยู่ เนาะพี่น้องคิดว่า บ่คือ <laughs> เอาล่ะพี่น้องตอนนี้สิแค่กระดูกเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่เป็นห่วงถามไถ่กันมาเนาะค่ะเนาะเห็นอยู่หลังบ้านงานคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อคิดฮอดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็รักเหมือนเดิมนะคะไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงจ้ะแต่ก็อยากการอยากงานนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะทุกคนมีภาระมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเนาะจ้ะเนาะขอให้ทุกคนสมมาตรปรารถนาได้จ้ะเด้อผู้ใดบ่ทันถึงฝั่งฝันก็เดินต่อไปค่ะสู้ต่อไปเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้รักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคิดถึงคิดถึงพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย